สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คืนนี้ขอเชิญท่านพบกับเรื่องราวความรักปนความลึกลับ ที่จะทำให้หัวใจคุณต้องสะเทือน ติดตามกันได้เลยครับ แสงอาทิตย์ยามเย็นคล้อยต่ำ สาดแสงสีทองอ่อนลงบนสวนมะพร้าวกว้างใหญ่ ที่ทอดยาวสุดสายตา มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังหาบน้ำรดแปลงผักเล็กๆ ข้างบ้าน เขาคือคง หนุ่มวัย 25 ผิวเข้ม กรำแดดกรำฝนจนแขนขาแข็งแรง ร่างกายกำยำสมบุกสมบัน เขาเป็นเจ้าของสวนที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ หลังจากล่วงลับไปเมื่อหลายปีก่อน แม้คงจะดูเป็นชายหนุ่มขยันขันแข็ง แต่ในใจของเขากลับมีความเศร้าลึกๆ ความเศร้านั้นเกิดจากบาดแผลในใจ รักครั้งเก่าที่ไม่สมหวัง เหลือเพียงความทรงจำที่กัดกินหัวใจ ให้เจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คงไม่เคยทิ้งสวนนี้ไป คือต้นตะเคียนใหญ่ ต้นนี้มีอายุเกิน100 ปี เป็นทั้งร่มเงาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน แต่ก็มีอีกเรื่องเล่าที่น่าขนลุกว่า ภายในต้นไม้นี้ มีผีตะเคียนสิงอยู่ และใครก็ตามที่ลบหลู่จะไม่มีวันตายดี คืนนั้นหลังจากเหน็ดเหนื่อยกับงานทั้งวัน คงนั่งพักที่ระเบียงบ้านไม้เล็กๆ ของตนเอง เขามองไปยังต้นตะเคียนใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล สายลมยามค่ำพัดมาเบาๆ แต่ทว่าหูของคงกลับแว่วเสียงแปลกๆ คงสะดุ้งหันมองรอบตัว แต่ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเงาไม้ เขาพยายามบอกตัวเองว่าคงแค่หูแว่ว
อย่าให้ใครตัด
เสียงหวานดังขึ้นข้างหูชัดเจน เขารีบหันซ้ายหันขวา แต่กลับไม่เห็นใคร คืนนั้น คงนอนหลับไม่สนิท เขาฝันประหลาด ฝันเห็นหญิงสาวผิวขาวนวล ผมดำยาวสลวยถึงเอว สวมชุดไทยสีเขียวทองงดงาม เธอยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน เรียกเขาให้เข้าไปหา คงตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อแตกท่วมตัว แม้จะบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความฝัน แต่ความรู้สึกจริงจังและกลิ่นหอมอ่อนๆที่ยังติดอยู่ในจมูกทำให้เขาสับสน วันรุ่งขึ้น ระหว่างที่เขากำลังทำสวน เพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อลุงปั้นเดินมาหา พร้อมบอกข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะเข้ามาสำรวจพื้นที่ เพื่อทำโครงการก่อสร้างถนนสายใหม่ และอาจต้องโค่นต้นไม้ใหญ่หลายต้น รวมถึงต้นตะเคียน กลางสวนของคง คงถึงกับหน้าถอดสี
ต้นนั้นเหรอครับลุง เขาจะตัดจริง ๆ หรือ
เอ็งก็รู้ ต้นนั้นไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา ของแรงนัก ถ้าใครคิดแตะต้องอาจมีอันเป็นไป ข้าเตือนเอ็ง คงได้ฟังยิ่งกังวล แต่ในใจก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกห่วงต้นไม้ต้นนี้นัก ราวกับมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันกับเขา คืนนั้นคงตัดสินใจลองเดินไปยังต้นตะเคียน ทันใดนั้น เงาร่างหญิงสาวก็ค่อยๆ ปรากฏตรงหน้า เธอสวยงามดั่งภาพในฝันไม่มีผิด ดวงตาคู่นั้นมองเขาอย่างว้าวอน
เจ้าเห็นข้าแล้ว ข้าชื่อดาวเรือง ข้าสิงสถิตอยู่ในต้นนี้มาเนิ่นนาน
คงยืนตะลึง พูดไม่ออก เขาไม่รู้ว่าตนควรจะกลัวหรือดีใจที่ได้พบกับหญิงสาวในฝันจริง ๆ ดาวเรือง เล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าว่า นางเป็นหญิงชาวบ้านเมื่อ100 กว่าปีก่อน ถูกบังคับแต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก นางหนีแต่พลาดพลั้งตกน้ำตายทั้งกลม วิญญาณถูกบังไว้ใต้ต้นตะเคียนใหญ่จนผูกพันกับต้นไม้นี้ชั่วกาลนาน นับแต่นั้นมาไม่อาจละไปไหนได้
ข้ารอคอยผู้หนึ่ง รอใครสักคนที่มองเห็นข้า ไม่หวาดกลัว และยอมอยู่เคียงข้าง ข้าจึงจะหลุดพ้น
คงฟังแล้วหัวใจสั่นสะท้าน เขาไม่รู้ว่าเพราะความสงสาร หรือความเหงาในใจที่ทำให้เขารู้สึกดึงดูดต่อเธอ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ เขาไม่ได้กลัวเธอเลย คืนแล้วคืนเล่า คงแอบมาหาดาวเรืองใต้ต้นตะเคียน พูดคุยกันยาวนาน เขาเล่าเรื่องสวน เรื่องความฝัน เรื่องอดีตที่เจ็บปวด ส่วนดาวเรืองก็เล่าเรื่องสมัยเก่า เรื่องความทุกข์ที่ต้องเฝ้าอยู่ในความมืดเดียวดาย ทั้งสองค่อยๆเกิดความผูกพัน
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะเป็นมนุษย์หรือผี แต่หัวใจข้าบอกว่า ข้ารู้สึกเหมือนมีเจ้าข้างกาย
แต่เราสองอยู่ต่างโลก เจ้าคือชีวิต ข้าคือความตาย
ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นจากทางถนน เจ้าหน้าที่รัฐหลายคนขับรถเข้ามาในสวนพร้อมเครื่องมือสำรวจ หนึ่งในนั้นชี้ไปที่ต้นตะเคียนแล้วบอกว่า ต้นนี้ต้องโค่นเพื่อทำถนนผ่าน จะเริ่มงานอีกไม่กี่วัน คงรีบเข้าไปขวาง แต่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจ บอกว่ามีเอกสารสั่งการจากส่วนกลางแล้ว ทุกอย่างต้องเดินหน้า ดาวเรืองยืนมองด้วยแววตาเศร้า และโกรธปนกัน ก่อนจะหันมาบอกกับคงเสียงแผ่วที่เต็มไปด้วยลางร้าย
หากพวกเขาแตะต้องต้นนี้ เลือดจะต้องหลั่ง และความรักของเราอาจต้องแลกด้วยชีวิต
เสียงลมพัดแรง เหมือนเสียงร้องไห้จากหญิงนับร้อยดังสะท้อนทั่วสวน รุ่งเช้าของวันใหม่ อากาศในสวนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฟ้าหม่นหมองตั้งแต่ยังไม่สาย ลมพัดแรงกว่าปกติ จนใบมะพร้าวและกิ่งไม้เสียดสีกันดังอื้ออึง ราวกับธรรมชาติกำลังบอกเป็นนัยถึงภัยที่กำลังจะมา คงยืนมองต้นตะเคียนใหญ่ด้วยใจหนักอึ้ง ภาพใบหน้าของดาวเรืองเมื่อคืน ยังติดตรึงอยู่ในหัวใจ เธอเตือนแล้วว่า หากมีใครแตะต้องต้นนี้ เลือดจะต้องหลั่ง แต่เขาจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อโครงการจากรัฐใหญ่เกินกว่าคนเล็กๆ อย่างเขาจะขัดขวางได้ เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกและรถแมคโครดังขึ้นจากทางเข้าสวน เจ้าหน้าที่และคนงานกว่าหลายสิบชีวิต เคลื่อนเข้ามาในสวนพร้อมอุปกรณ์ตัดไม้ครบมือ ทุกคนดูมุ่งมั่นที่จะทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยไม่สนคำเตือนหรือความเชื่อของชาวบ้าน คุณคงครับ เข้าใจเราด้วยนะ โครงการนี้จำเป็นต่อการพัฒนาอย่าขัดขวางเลย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเสียงแข็ง คงกัดฟันแน่น เขาอยากพูดเหลือเกินว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันมีชีวิต มีวิญญาณที่เขารัก แต่จะมีใครเชื่อไหม พวกเขาคงหัวเราะและหาว่าเขาบ้าเท่านั้น
ขอร้องอย่าตัดมันเลย
แต่คำพูดของเขากลายเป็นเสียงที่ลมพัดหายไปทันที เพราะเสียงเลื่อยยนต์ถูกสตาร์ทขึ้น เสียงดังแหลมเสียดหิว สะท้อนก้องไปทั่วสวน ดาวเรืองปรากฏกายตรงหน้าเขาในบันดล ผมยาวปลิวไหวตามแรงลม ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว
คง เจ้าไปเถอะ อย่าอยู่ที่นี่
ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า ไม่ว่าข้าจะต้องเจออะไร
ทันใดนั้นเอง เสียงเลื่อยยนต์ก็กรีดไปโดนเปลือกตะเคียนเพียงเล็กน้อย รอยขีดนั้นทำให้เกิดเสียงโหยหวนดังขึ้นมาจากในต้นไม้ เหมือนเสียงร้องของหญิงนับร้อยคนพร้อมกัน คนงานที่จับเลื่อยอยู่ หน้าซีดเผือด ดวงตาลุกโพลงแล้วล้มลงไปชักดิ้นชักงอ เลือดทะลักออกมาจากปากอย่างน่าสยดสยอง เสียงกรีดร้องของคนงานทำให้ทุกคนชะงักงัก หลายคนวิ่งหนีออกไปทันที ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นไม้ต่อไป คงยืนตัวสั่น เขาเห็นกับตาว่า ดาวเรืองยกมือขึ้นชี้ไปที่คนงานผู้เคราะห์ร้าย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
ข้าไม่ได้อยากเอาชีวิตใคร แต่ต้นนี้คือชีวิตของข้า หากใครทำร้าย มันคือการทำร้ายวิญญาณที่ยังจองจำอยู่
คงรีบคว้ามือเธอ แม้จะจับต้องเพียงเงา แต่เขารู้สึกถึงความเย็นเยียบไหลผ่านเข้าสู่หัวใจ
ดาวเรือง ถ้าเป็นเช่นนี้ พวกเขาจะไม่หยุดง่ายๆ ข้าจะทำยังไงดี
มีเพียงทางเดียว ข้าต้องสละตนเองเพื่อให้วิญญาณนี้หลุดพ้น หากข้าไม่อยู่แล้ว ต้นนี้ก็จะเป็นเพียงต้นไม้ธรรมดา ไม่มีเหตุผลให้ใครต้องกลัวหรือล้มตายอีกต่อไป
ไม่ เจ้าอย่าพูดแบบนั้น ข้าไม่ต้องการให้เจ้าหายไป ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
คง เจ้าคือมนุษย์ เจ้าควรได้ใช้ชีวิตที่ยืนยาว ไม่ใช่จมอยู่กับความรักที่ไม่มีวันเป็นจริง ข้าเฝ้ารอรักมานานแสนนาน จนได้พบเจ้า แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับข้า
ทันใดนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่กลางวัน ฟ้าผ่าลงใกล้ต้นตะเคียนดังสนั่น จนแผ่นดินสะเทือน เจ้าหน้าที่และคนงานแตกตื่นวิ่งหนีกันโกลาหล ทิ้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ไว้โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ดาวเรืองยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ร่างของเธอเริ่มเปล่งแสงสีทองนุ่มๆ คงรีบวิ่งเข้าไปกอดเธอทั้งน้ำตา เขารู้สึกว่าร่างของเธอกำลังค่อยๆจางหายไป
ดาวเรือง อย่าไป ข้าขอร้อง
จงมีชีวิตต่อไปเถิดคง จงรักและมีความสุข แม้ไม่มีค่า
แสงทองสว่างวาบขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนจะสลายหายไปพร้อมกับร่างของเธอ เหลือเพียงลมพัดผ่าน ใบตะเคียนสั่นไหวเหมือนกำลังร่ำลา คงทรุดลงกับพื้นกอดลำต้นตะเคียนแน่น น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ความเจ็บปวดในอกเหมือนจะฉีกออกเป็นเสี่ยงๆต้นไม้ใหญ่ยืนตระหง่านอยู่เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกอบอุ่นที่เคยมีหายไปตลอดกาลหลังเหตุการณ์วันนั้น โครงการก่อสร้างถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด เจ้าหน้าที่รายงานว่าเกิดเหตุผิดปกติ จนไม่สามารถดำเนินงานต่อได้ ชาวบ้านพากันมากราบไหว้ต้นตะเคียนอีกครั้ง แต่ไม่มีใครได้พบวิญญาณหญิงสาวอีกเลย คงยังคงอยู่ในสวนเดิม เขาดูแลต้นตะเคียนใหญ่เหมือนดูแลหัวใจของตนเอง ทุกครั้งที่ยืนมอง เขาจะนึกถึงรอยยิ้มของดาวเรือง และเสียงของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวใจ
ข้ารักเจ้า แม้เราจะอยู่คนละโลก
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ หากท่านชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ